ครับก็ให้แม่ค้าฝากร้านหน่อยชื่อร้านว่า
ร้านหรอยหลาวนะ
อำเภอเชียรใหญ่
อำเภอเชียรใหญ่ตำบลไทรมาก
เปิดร้านทุกวันไหมครับ
เปิดทุกวันค่ะ
ร้านพี่หญิงนะ
ดีค่ะ
แล้วก็ยังมีบริการส่งของด้วยใช่ไหม
มีส่งค่ะส่งสั่งได้เลยส่ง
ขนส่ง
มีส่งค่ะแล้วก็มีเจนที่ส่งเจนที่ส่งท้องค่ะ
J JNT
ค่ะ
หรือว่า JNT นะ
จ้า
ก็เอาบอกเบอร์ติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
0806930424ค่ะ
อ๋อก็โทรมาถามเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรื่องขนส่งก็ได้นะ
ค่ะ
หรือใครไม่มาไม่ถูกก็ถามทางได้ โอเคครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับก็หาข้าวกินอยู่เจอร้าน ชื่อร้านหรอยหลาวนะใช่ไหมพี่ อ๋ออ๋อคนขายนี่เป็นคนใต้เลย
ได้ค่ะ
อ๋อคนใต้ตอนนี้อยู่ในเชียรใหญ่ว่าปากพนัง
ไอ้นี่อยู่เชียรใหญ่ตำบลไทรมากค่ะ
อ๋อที่นี่ก็เป็นร้านที่ ตำบลไสมา
ค่ะ
อำเภอเชียรใหญ่นครศรีธรรมราชก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งตามสั่งนะ อ๋อนี่ครับ เดี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่มีอะไรแนะนำบ้างเมนู
มีสุกี้มีเย็นตาโฟมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีน้ำข้นมี
อ๋อเอา เย็นตาโฟเส้นใหญ่
เย็นตาโฟเส้นใหญ่โอเคค่ะ
อ่า เดี๋ยวลองชิมดู นี่บรรยากาศโต๊ะนั่งพอข้างนอกร้อนพอเข้าในร้านนี่เย็นสบายดีพี่ บรรยากาศดี
พัดลมเลยค่ะ
ไม่ว่าข้างในลมพัดเย็นสบายแล้ว นี่ครับ พ่อขายไอศครีมด้วยเหรอ ไอติม นี่ครับ เปิดร้านขายทุกวันไหมครับเนี่ย
ทุกวันค่ะ
อ๋อตั้งแต่เช้าเลย
ตั้งแต่8-9 โมงก็เปิดแล้ว
อ๋อ8-9 โมงขายถึงตอนเย็นไหม
ขายถึง4 โมงค่ะ
อ๋อ ถ้าหมดเร็วก็ปิดเร็วนะแล้วแต่บางวัน อืม ตำบลสายหมาก แล้วนี่ก็ใกล้ถึงปากพนังแล้วใช่ไหม
ยังอีก20 โล
โอ้เชียรใหญ่อยู่ นี่ครับ
ถ้าไปเชียรใหญ่ยัง4 กิโล
อ๋อ
ถ้าไปปากพนังยังอีก20
เพราะว่าผมมาจากปากพนังไม่ค่อยคุ้นเชียรใหญ่
อ๋อ
นี่ครับ อ๋อร้านก็จะอยู่ข้างอะไรขนส่งรับส่งพัสดุเนาะ J&T ร้านหรอยหลาวนะ อ๋อนี่ขายที่หน้าบ้านตัวเองเลยพี่
หน้าบ้านเลยค่ะ
อ๋อดีหน่อย ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งอาหารตามสั่ง นี่ครับบรรยากาศด้านนอก อืม มีถ้วยหลายขนาดเลยเนี่ย
ค่ะมีพิเศษมี
อ๋อ อ๋อ
ปกติ
น่ากินดีน้ำซุปหอมดีพี่
น้ำซุปกระดูกหมู
โอ้นี่ครับ ร้านพี่มันไม่ค่อยรกเท่าไหร่นะ หมายถึงว่าจะเป็นระเบียบดี
ไม่ใช่รกเลย
อ๋อธรรมชาติที่ไม่หมายถึงว่าถ้ารกมันเป็นเรื่องปกติ
ใช่ แต่จะทำเก็บทำไปพลาง
อ๋อเพราะเคยถ่ายตามสั่งร้านอื่น รกกว่านี้เยอะบางร้านธรรมดาขายของกินบางที เอาทำความสะอาด
อันนี้เก็บไป
ดับไม่ค่อยทันภาษาใต้เขาเรียกจัดไม่ค่อยทัน ก๋วยเตี๋ยวกับตามสั่งอย่างไหนขายดีกว่าพี่หรือว่าพอๆกัน
พอๆกัน
อ๋อแล้วแต่คนบางคนอาจจะกินสลับกันนะ
ส่วนมากถ้าว่าเขาออกไปเก็บพริกก็จะสั่งข้าวก่อน
อ๋อ
ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวจะนั่งที่ร้าน
บางคนถ้าทำมาหนักกินเป็นข้าวมันจะอยู่ท้องกว่านะ
ใช่
ก็คนขายชื่อเล่นชื่อพี่อะไรลืมถามชื่อเลย
หญิงค่ะ
อ๋อพี่หญิงแต่ชื่อร้านว่าร้านรอยหลาวนะ
จ้า
แต่ถ้าภาษาใต้มันจะออกเสียงอีกแบบหนึ่ง อืมครับ อันนี้ก๋วยเตี๋ยวมีทั้งหมูทั้งเนื้อไหมหรือว่าขายเฉพาะหมู
ขายเฉพาะหมูค่ะ
อืมก็เหมาะสำหรับคนไม่ทานเนื้อนะ
จ้าไก่ก็ไม่ใส่
อ๋อ
เพราะว่าบางคนเขาไม่กินไก่
ดูน่ากินดี อันนี้ขายอาหารเองนี่กินของหมายถึงว่ากินของเองไม่ว่าอาจจะเบื่อของตัวเองแล้วกินร้านอื่น
ไม่กินร้านเอง
อ๋อกินร้านเอง
กินร้านเองค่ะ นอกจากทำแกง แต่ก่อนมีขนมจีนมีข้าวแกงขาย
อ๋อ
แต่เอาไม่ทัน
ว่าบางทีบางคนขายของตัวเองอาจจะเบื่อเนอะอาจจะกินของคนอื่นเปลี่ยนบรรยากาศ
อันนี้เอาไม่ทันเลย
อ๋อไม่มี
แต่ก่อนขายแกงด้วย
อ๋อข้าวแกงด้วย
มีแกงมีขนมจีนขนมหวาน
อ๋อ นี่ครับน่ากินดี เขาเรียกอะไรเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟค่ะ
โอ้ถ้วยนี้เท่าไหร่เนี่ย
40 บาทค่ะ
โอ้ได้เยอะนะ ถ้วยใหญ่เลย เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ได้มาแล้ว เขาเรียกเส้นใหญ่เย็นตาโฟนะ
ค่ะ
นี่ครับถ่ายมาดู เดี๋ยวลองชิมดู เดี๋ยวลองชิมน้ำซุปมันก่อนว่าพอดียังอาจจะไม่ต้องเติม
โอเคค่ะ
นี่ครับ
ชิมก่อนเลยค่ะ
นี่ครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟเส้นใหญ่ถ้วยใหญ่อยู่ครับ ดูแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านพี่มันน่ากินหลายเมนูนะนี่ขนาดเย็นตาโฟยังดูน่ากินเนาะ
น้ำเย็นตาโฟมีสุกี้
โอ้สุกี้
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
โอ้ยิ่งต้มยำยิ่งน่ากิน เดี๋ยววันหลังต้องมาชิมต้มยำดู นี่ครับ เดี๋ยวผมลองชิมน้ำซุปดูก่อนว่าพอดีแล้วยัง เผ็ดอีกนิดนึง
มันมีน้ำเย็นตาโฟอยู่ข้างๆอยู่ด้วย
อ๋อ ว่าจะเติมเผ็ดอีกนิดนึง แต่เดี๋ยวโอ้เนี่ยน้ำเย็นตาโฟ
ใช่ใช่
อ๋อมันยังไม่คลุกเลย มันต้องคลุกหน่อย
ต้องคั่วมันก่อนค่ะ
ถึงว่าน้ำมันใสตรง <laughs> เมื่อกี้ตักแล้วมันใสๆหน่อย มันก็เลยไม่ค่อยเข้มมานี่ไง
ต้องคั่วมันก่อนค่ะ
นานๆกินเย็นตาโฟ เออเนี่ยเข้มข้นแล้วพี่ เดี๋ยวชิมดูครับ ว่าน้ำเย็นตาโฟมันอยู่ข้างๆนะ โอเคไม่ต้องเติมแล้ว พอคนแล้วมันอร่อยแล้ว
ต้องคนมันก่อนเพราะว่าน้ำเย็นตา เหมือนก๋วยเตี๋ยวต้มยำก็เหมือนกันจะไว้ข้างนึง
โอ้ดีนะพี่บอกก่อน ยังไม่ทันเติมเครื่องปรุง ก็สำหรับผมก็เย็นตาโฟพอคนๆแล้วมันพอดีแล้วนะครับเข้มข้นแล้วเพราะเมื่อกี้ยังไม่ได้คน นี่ครับ สีเข้มข้น
เกือบกินไม่ได้ใช่ไหม
ดีไม่ถ้าเติมเพิ่มเดี๋ยวมันจะเข้มเกินไปเมื่อกี้
ใช่ใช่
นี่ครับ ก่อนน้ำซุปเย็นตาโฟดั้งเดิมของพี่เขาก็โอเคแล้วนะแต่ถ้าใครอยากกินเข้มกว่านี้ก็เติมได้ อันนี้บ้านเกิดก็อยู่แถวแถวนี้เลยพี่
เกิดนี้เลย
อ๋อเกิดที่เชียนเลยนะใส่หมากเลย อืมอร่อยดีครับ เดี๋ยวนี้ฝนตกบ้างไหมพี่ช่วงนี้
เมื่อวานตก
อ๋อ
วันนี้ร้อนร้อนไม่แน่ใจว่าจะตก
วันนี้ร้อนแบบอบอ้าวหน่อยอาจจะตกตอนเย็น
ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะตก
นี่ครับหมูก็ชิ้นใหญ่ครับ ตับ นี่ครับ หมูชิ้นใหญ่ นี่ครับ ใหญ่มากครับ นี่ครับก็กินหมดถ้วยครับ นี่ครับพี่ก็กินหมดถ้วยเลยครับรสชาติอร่อยดี นี่ครับ ร้านพี่หญิงชื่อว่าร้านหรอยหลาวนะ
ขอบคุณค่ะ
อำเภอเอ้ยอำเภอเชียรใหญ่ตำบล
ไปมาก
ไสหมาก